สวัสดีครับ พบกับช่อง MOY CHANEL ครับ เทรดหุ้นง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดทุกอย่างที่มีให้กดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ตลาดย่อตัวแรงครับ เปิดเขียวตอนเช้าปิดแดงตอนบ่ายครับ วันนี้กลับไปซื้อหมูตามหมูมาหลายตัวครับ แต่ก็ตลาดก็ย่อลงมาแรงครับ ติดลบไปหลายตัวครับ KBANK ก็ติดลบไป 2% ครับ โรงพยาบาลกรุงเทพก็ติดลบไป 1.5% ครับ แพนบีก็โดนไป 0.8 ครับ PTG ครับ ก็ติดลบไป 0.45% ครับ พอร์ตโดยรวมของเราก็ดีดขึ้นมาหลายตัวครับ BANPU ได้บวกมาแรงอยู่ครับ 24% ครับ 2 วัน พอร์ตโดยรวมก็บวกอยู่ที่ 6.3 กว่าๆครับ วันนี้ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรเลยครับเซ็ตน่าจะย่อลงมาแรงครับ ต้องรอเก็บของกันต่อไปครับ ตอนนี้พอร์ตก็เริ่มกลับมาบวกครับ ต้องรอดูสัปดาห์หน้าครับ เซ็ตเริ่มย่อตัวแรงลงมา ไม่รู้ว่าจะหยุดประมาณไหนครับ ต้องทยอยเก็บของครับ วันนี้หุ้นของเราบวกอยู่หลายตัวครับ ตลาดลงแรงแต่ก็ยังบวกอยู่ครับ ไว้รอเก็บของเพิ่มครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ